ในทุกประเทศทั่วโลกกองทัพถือเป็นรากฐานสำคัญของความมั่นคง และทหารที่อยู่ในหน้าที่ก็เปรียบเสมือนเสาหลักในการปกป้องประเทศชาติ ทหารปฏิบัติหน้าที่ไม่เพียงแต่เป็นกำลังสำคัญในยามสงครามเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทในยามสงบด้วยไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือประชาชนในยามเกิดภัยพิบัติ การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ หรือการเป็นตัวแทนของชาติในการปฏิบัติภารกิจระหว่างประเทศ ทุกหน้าที่ที่พวกเขารับผิดชอบล้วนเต็มไปด้วยความเสียสละ ความอดทนและความภาคภูมิใจในเครื่องแบบที่สวมใส่ การเป็นทหารปฏิบัติหน้าที่เริ่มต้นตั้งแต่การตื่นเช้าในทุกๆวันเพื่อฝึกฝนร่างกายและจิตใจระเบียบวินัยถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับพวกเขา เพราะความเข้มแข็งของกองทัพไม่ได้วัดจากอาวุธยุทโธปกรณ์เท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของจิตใจและความพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ทหารทุกนายต้องเรียนรู้การทำงานร่วมกันเป็นทีม ความสามัคคีและความเชื่อใจคือพลังที่แท้จริงของกองทัพ เมื่อพวกเขาออกไปปฏิบัติภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวน การป้องกันชายแดน หรือการช่วยเหลือประชาชนพลังของความเป็นหนึ่งเดียว คือสิ่งที่ทำให้ภารกิจสำเร็จ ในยามที่ประเทศเผชิญกับวิกฤตไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติอย่างน้ำท่วม แผ่นดินไหวหรือพายุทหารที่อยู่ในหน้าที่จะเป็นกำลังด่านหน้าในการเข้าไปช่วยเหลือชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน พวกเขาไม่เพียงแต่ถืออาวุธเพื่อปกป้องแผ่นดิน แต่ยังใช้หัวใจเพื่อปกป้องเพื่อนร่วมชาติ ภาพของทหารที่ยกเด็กขึ้นจากน้ำ หรือการนำอาหารและน้ำดื่มไปมอบให้ผู้ประสบภัย คือภาพที่สะท้อนถึงความหมายที่แท้จริงของคำว่าทหารปฏิบัติหน้าที่ นอกจากภารกิจภายในประเทศแล้วทหารไทยยังมีส่วนร่วมในภารกิจระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมกองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ หรือการฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพต่างชาติ สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มพูนประสบการณ์และทักษะให้กับทหาร แต่ยังเป็นการสร้างชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือให้กับประเทศไทยในเวทีโลก การปฏิบัติหน้าที่ในต่างแดนเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ก็เป็นเกียรติที่ทหารทุกนายภาคภูมิใจ ชีวิตของทหารปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ง่ายดาย การอยู่ห่างไกลครอบครัวเป็นเวลานาน ความเหน็ดเหนื่อยจากการฝึกฝนและการออกภารกิจ ล้วนเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญ แต่ทุกครั้งที่พวกเขามองไปที่ธงชาติที่โบกสะบัด พวกเขาจะรู้ว่าทุกความเหนื่อยยากมีคุณค่า เพราะนั่นคือการปกป้องผืนแผ่นดินและประชาชนที่พวกเขารัก ความเสียสละที่ไม่มีเงื่อนไขนี้เองที่ทำให้สังคมยกย่องและให้เกียรติแก่ทหาร เมื่อพูดถึงทหารปฏิบัติหน้าที่เราไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ชายหนุ่มผู้กล